อุ้ย
อุ้ย
gripper
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
ยกขึ้นยกขึ้น
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กคลิปดีๆกดดันไว้ดันไว้ โตฟี่ครับโตฟี่
ไซส์สอง ไซส์สอง
ฮะ มานี่มานี่
อ่าวันนี้พี่จะบอก
มึง
เฮีย
อุ้ย
ช่อนรู้จัก พงเอ้ย
แม่ได้คลิปด้วย
มาดูปลาไอ้นี้ ปลาตัวปลาซิวปลาไส้
ช่างกิโลเลยครับช่างกิโลเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยหัวใจกู มุ่นบ่ได้อะ มุ่นเนี้ยฟรีเลย เออลืมอัดเบรกไว้อะ
เออเดี๋ยวให้รางวัล โอ้ย เสียวคอเสียวคอ ปลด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 กันได้ป่ะพี่
เดี๋ยวปลดก้อนนี้เข้าไป ทีมเนี้ย ไอ้เกาะปากไปกระเทศดิให้ดูปะ ติดเนาะ
โอ้ยโดนแล้วเนี่ยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูกันดีกว่า
ถ่ายวิดีโออยู่ดิเนี่ย
เนี่ย ดูครับปลาช่อนหรือปลาอะไรไม่รู้เนี่ยเป็นเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ปาล์มดูดิ
เหมือนโดเปล่า
เอาเอาเอา gripper เอากัน
ดีๆเด้ ดีๆนะ
ครับ
แต่คอแม่งมีสะบัดอะ
โอ้โหเฮียนี่ โล นี่ไม่ช่างในโลครึ่งวะ โอ้แต่แม่งไซส์ซองอ่ะ โอเคพี่เดี๋ยววางก่อนวาง
มาพี่เนี่ย
โอ้ยใหญ่ ปักล่างพี่ปักล่าง
ไอ้ตอกไอ้ตอกมึงเจอกูทีเนี้ย
อี
ขี่ไหม
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ